การสะท้อนผลการเรียนรู้กับเด็กคอมปีสาม ปะ เราไปลุยกันเลย รายวิชาที่เราประทับใจนะครับ ก็คือรายวิชากฎหมายและจริยธรรม ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยอาจารย์ประจำผู้สอนรายวิชานี้ครับ ก็คือท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิวัฒน์มีสุวรรณ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการศึกษาในภาคเรียนที่ผ่านมา จากการที่นิสิตได้เรียนในรายวิชากฎหมายและจริยธรรม ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ทำให้นิสิตมีความรู้ความเข้าใจ และก็ตระหนักถึงความสำคัญของข้อกฎหมาย ซึ่งมีผลสำคัญอย่างมากกับชีวิตของเราในปัจจุบัน ที่มีเทคโนโลยีสารสนเทศอยู่รอบตัว ภายในรายวิชาได้สอนเกี่ยวกับข้อกฎหมาย และจริยธรรมที่พึงมีในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ปลอดภัย ทั้งกับตนเองแล้วก็ผู้อื่น ซึ่งเนื้อหาที่ได้เรียนในส่วนใหญ่นั้นจะเป็นข้อกฎหมาย แต่อาจารย์ผู้สอนได้มีการสรุปเนื้อหาให้เข้าใจง่าย แล้วก็มีการยกประเด็นหรือหัวข้อข่าวมาประกอบ เพื่อให้นิสิตได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น และให้นิสิตมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อกฎหมาย โดยไม่ถูกปิดกั้นทางความคิด และให้นิสิตมีส่วนร่วมในการเลือกข้อกฎหมายที่นิสิตสนใจมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น กฎหมายคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล กฎหมายลิขสิทธิ์ พระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งส่งผลให้นิสิตมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้น และเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเป็นครูคอมพิวเตอร์ที่ดีภายในอนาคตอีกด้วย สิ่งที่ประทับใจภายในรายวิชา หนึ่ง การสรุปข้อกฎหมายให้เข้าใจง่าย สอง การพูดถึงข้อกฎหมายในแต่ละบริบทของสังคม สาม การเปิดกว้างทางความคิดในการแสดงความคิดเห็น สี่ การให้นิสิตมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน สิ่งที่เสนอเพื่อการปรับปรุงภายในรายวิชา หนึ่ง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภายในห้องเรียนไม่รองรับกับโน้ตบุ๊กในยุคปัจจุบัน สอง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภายในห้องเรียนได้รับความเสียหายและยังไม่ได้รับการซ่อมบำรุง ภายในรายวิชาได้มีกิจกรรมสะท้อนผลการเรียนรู้ ซึ่งกิจกรรมนั้นก็คือ หนึ่ง การแต่งนิทานให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมาย แล้วก็ สอง การเขียนเรียงความจากหัวข้อหรือคำที่กำหนด กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อกฎหมาย ความเหมาะสมของกฎหมาย สอง การวิเคราะห์ข่าวจากข่าวที่ตนเองนั้นสนใจ สาม การนำเสนอข้อกฎหมายที่ตนเองนั้นสนใจ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ แล้วก็แล้วเจอกันใหม่นะ งับงับ